แม่
นี่ไผ นี่ไผ
แม่
นี่นี่แม่นี่ นี่แม่ไผ นี่ไผจอก้าเป็นกะ เป็นจอก็ว่าแล้ว จอ หอมแก้มกัน หอมแก้ม อืม โอ้ย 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 แม่ก็คิดถึงปีชนแต่ ปีชนก็จะอยู่กับยายกับตาอีก แม่ก็จะไปทำงานนี่ ปีชนก็จะอยู่กับตากับยาย ปีชนว่าละโอโซนนี่ว่าโซนละ ใครนี่ โซนว่าละ ซี่ นี่ใครนี่โซนว่าละ ซี่จะ โซนมาโซนกันโซน ซี่ โซน โอ้สาวบดีคุยโซนนี่กะ โซนมาโซนกัน อุตส่าห์อีก สาวดีพี่น้อง หันอยู่นะอีกอะ เออหันอยู่นะสาวดีพี่น้อง สวัสดีพี่น้องแน่นอนจะคุยตอบผ่องนะอีกอะ อืมในแมคโครอยู่ไหน ไอ้นี่เด้อแมคโครอยู่นี่เนาะ เอ้ แมคโครก็อยู่นี่เนาะ ไหนอ้าปากคอเคี้ยวเนาะ อ้าปาก อ้าอ้าอ้า อ้าอยู่ไหน อ่ะ อ่า อ้าปากกว้างๆหรออ้าปากคอเคี้ยวหรอเออนะฮะคอเคี้ยว อ่ะ อ้า มามามา มา ขี้หมาเมาะ ขี้หมาเมาะนี่นะ ขี้แม่โค ไหนสะดืออยู่ไหนสะดือ สะดืออยู่ไหนสะดืออยู่ไหน สะดืออยู่นี่ นี่เนอะ ในตาอยู่ไหนตา ตาอยู่นี่จมูก จมูกปาก ปากหูอยู่ไหนหู หูอยู่นี่หัว หัวอยู่ไหนหัว หัวผมล่ะผมอยู่ในผม ผมอยู่นี่เนอะ ฟันอันนี้เนอะแหมฟันอยู่ในฟัน ฟันอยู่นี่ ในมือในมือ มืออยู่นี่ แก้มอยู่ในแก้ม แก้ม แก้มอยู่นี่ แก้มเอาไว้ ดม แก้มเรามีไว้ดม